บอกมือแล้ว
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆเด้อเอาเยอะๆเด้อพอพอพอมันเฮียมันเฮีย
มาดามันเฮีย
มันเฮียแล้วฮือ
มาดา
มันเฮียพอแล้วพอแล้ว
กันไก่อยู่ไหนวะกันไก่
อย่ามันเฮียแล้วนะ มันจะเฮียทิมเมดเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาดา
อย่าเฮ็ดห้อยห้อย มันก็เฮียทิมเมดต้นแล้ว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำแหน่คำเดียว
เอาไปให้แม่เอาให้แม่
กินน้ำแหน่โอ้มีฮอดน้ำโอ้ยชิ กินน้ำแหน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีแม่ ทาแหน่ทาแหน่กินน้ำแหน่ เนี่ยน้ำโออิชิผู้ใดน่ะกินแน่เด้อเอา กินแหน่ เอาอยู่ใส่ล่ะ ให้กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่
เอานี่เหรอ
กินน้ำแหน่ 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 ด่ามันเนี่ย ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปูอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปูปูด่ามันเนี่ยปู มันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปู ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี่
อีหลากินบ่ได้
คือ
อิหยังก่อนปวดขี้โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำเตี่ย บ่ได้กินซ้ำ
พ่ออันนี้อันนี้
อิหยัง อุ้ย ย่าน
บอ มาดาอาบน้ำบอ มาดาอาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาดาอาบน้ำบอยังดี
กินแน่กินแน่ กินแน่กินแน่กินน้ำแน่ ให้พ่อกินน้ำแน่กินน้ำแน่อืมกินเอาเหมือนแล้วกระป๋องเปล่าตัวเนี่ยเออเอาทีม หมดจงไม่พ่อเลย
มันไม่ได้
เอาทีมแล้วเออซื้อขนมได้บ่ปะเนี่ย ขาดซ้ำ เงินขาดซ้ำ เออซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ เอาเอาซื้อได้อยู่
น้ำ
กินน้ำแน่แบ่งแน่แบ่งแน่กินน้ำกินน้ำ กินน้ำแน่กินน้ำแน่เอาอย่าเล่นหนีไหม เอา สิกินไอติมหรือสิกินนี่ยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโคกอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่
ที่อันนี้
สิ <laughs> สิเอาอหย่างก็
อันนี้
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอันนี้
น้ำโคกเหรอ
แล้วแม่น้ำอันนี้
น้องมาดาอยู่ไหนนะ มาดาอยู่ใส่วะ เห็นมาดาบ่ เห็นบ่ มาดาเอา ตื่นเหมิดตื่นเหมิด ตื่นเหมิดเอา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 ความความเอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอ๊ะ เอาตัวให้ดี Happy.